สวัสดีครับเด็กๆ สัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพต่างๆนะครับ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ และเครื่องแต่งกายของอาชีพนะครับ แต่ละอาชีพจะเป็นยังไงนั้น เราไปชมกันเลยครับ เด็กๆครับ เรามาเต้นออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ ไปเลย
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
อาชีพที่หนึ่งคุณครู ในภาษาอังกฤษเรียกว่า teacher ดูปากคุณครูนะคะ teacher อาชีพคุณครูมีหน้าที่ สอนหนังสือและให้ความรู้กับเด็กๆ
A B C D E F G H I J K L M N O P
อาชีพที่สองแม่ครัวในภาษาอังกฤษเรียกว่าเชฟหรือ cook อีกครั้งนะคะเชฟหรือ cook แม่ครัวมีหน้าที่ทำอาหาร
อาชีพที่สามคุณหมอ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า doctor ดูปากเรียนนะนะคะ doctor doctor คุณหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้ค่ะ หมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ เป็นอะไรเหรอคะ
เจ็บท้องค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะ อืม มีไข้ค่ะ นี่ค่ะ กินยาได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อาชีพที่สี่ตำรวจเรียกว่า police ดูปากครับ police police ตำรวจมีหน้าที่จับผู้ร้าย มา
มา อาชีพที่ ห้า นางพยาบาลในภาษาอังกฤษเรียกว่า nurse ดูปากพี่เคสนะคะ nurse nurse นางพยาบาลเป็นผู้ช่วยคุณหมอมีหน้าที่ดูแลคนไข้
โอ้เจ็บท้องท้องเสีย
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
โอเค
โอเค แค่ต้องกินยานะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเชิญไปรับช่องสองได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อาชีพที่หกทหารเรียกว่า soldier soldier soldier
ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาตินะคะ
อาชีพที่เจ็ดชาวนา เรียกว่า farmer farmer ชาวนามีหน้าที่ปลูกข้าวให้เรากิน กินให้หมดนะคะ อาชีพที่แปดนักบินอวกาศ เรียกว่า astronaut astronaut
หน้าที่ของนักบินอวกาศคือสำรวจสิ่งต่างๆในอวกาศนอกโลก
อาชีพที่เก้านักข่าว ในภาษาอังกฤษเรียกว่า news reporter อีกครั้งหนึ่งนะคะ news reporter นักข่าวมีหน้าที่รายงานข่าว ขอโทษนะคะนักดับเพลิงอืมไฟไหม้มันอืมหยุดยังเหรอคะ
เอออยู่แล้ว
โอเคค่ะ และมีคนเสียชีวิตกี่คนคะ
เก้าร้อย
เก้าเก้าร้อยคนเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
และก็อีกแปดร้อยยังไม่เสียชีวิต
โอ้โอโอเคค่ะ ก็ก็ดีใช่ไหมคะ
ดี
ค่ะขอบคุณนะคะ ดิฉันเบียนาก็ต้องลาไปก่อนจาก บี เอส ซี News นะคะ สวัสดีค่ะ
อาชีพที่สิบนักดับเพลิงเรียกว่า fireman อีกครั้งหนึ่งครับ fireman
พนักงานดับเพลิงทำหน้าที่เป็นพนักงานประจำรถดับเพลิงช่วยเหลือในการดับเพลิง
อาชีพที่สิบเอ็ดนักวิทยาศาสตร์เรียกว่า scientist พูดอีกครั้ง scientist
นักวิทยาศาสตร์มีหน้าที่ค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเคมี ชีววิทยา และอื่นๆอีกมากมาย อาชีพที่ สิบสอง วิศวกรก่อสร้าง
เรียกว่า engineer engineer
วิศวกรก่อสร้างมีหน้าที่ออกแบบ วางแผนเกี่ยวกับงานการก่อสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสูง บ้านเรือน สะพาน ทางรถไฟ สนามบิน และอื่นๆอีกมากมาย
อาชีพที่ สิบสาม นักร้อง ในภาษาอังกฤษเรียกว่า singer singer
นักร้องมีหน้าที่ร้องเพลงให้ความบันเทิงกับผู้ชม
อาชีพที่สิบสี่นักธุรกิจเรียกว่า businessman businessman
นักธุรกิจคือผู้ประกอบการหรือผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดการของบริษัท
As you can see from the quarterly earning reports, income is at an all-time high. Audience retention is fantastic, and we are moving into fourth quarter with fantastic results.
อาชีพที่ สิบห้า ช่างทำผม ในภาษาอังกฤษเรียกว่า hairdresser hairdresser หรือ hairstylist hairstylist
ช่างทำผมมีหน้าที่ ตัด ตกแต่ง เปลี่ยนสีผม ดัด ยืด บำรุงผมตามความต้องการของลูกค้า
อ่า เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นะคะก็เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆเกี่ยวกับอาชีพนะคะ
และเพื่อนๆล่ะคะ ฝันอยากเป็นอะไรตอนโตขึ้น อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ และได้เห็นเครื่องแต่งกายของอาชีพต่างๆไปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ครูต้นมีการบ้านให้เด็กๆทำก็คือให้เด็กๆบอกอาชีพที่รู้จักมา ห้า อาชีพ และให้บอกว่าโตขึ้นเด็กๆอยากประกอบอาชีพอะไรนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่อัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วส่งมาให้คุณครูต้นดูด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ